สามสิบ วัน สามสิบ คลิป challenge ตัวเองทำวิดีโอลง YouTube ทุกวันจะเป็นไปได้หรือไม่ติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับผมกั้งนะครับผมในคลิปแรกครับผมจะมาแนะนำตัวเองก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อทำความรู้จักกันก่อน สวัสดีครับผมชื่ออภิชาติเกาะดีนะครับผมชื่อเล่นชื่อกั้งนะครับผมตอนนี้อายุ สามสิบสี่ ทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับเป็นเว็บโปรแกรมเมอร์นะครับจบการศึกษาปริญญาตรีนะครับผมมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ในสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ และตอนนี้กำลังเรียนต่อโทอยู่นะครับผมที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับผมคณะ เอ็ม บี เอ นะครับผมลักษณะนิสัยครับก็เป็นคนร่าเริงนะครับผมแต่จริงๆแล้วถ้าคนที่ไม่รู้จักผมเวลาแบบว่าเพิ่งมาเจอผมจะเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยคุยนะครับผมแต่เวลาเราได้ทำความรู้จักกันแล้วเราได้คุยกันแล้วเนี่ยขึ้นสนิทมากขึ้นแล้วก็เฮฮามากขึ้นนะครับผมทำไมถึงต้องมาทำคลิป challenge สามสิบ คลิปล่ะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมค่อนข้างเห็นยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับผมเขาทำคลิปต่างๆเนี่ยแล้วเขาได้รายได้มาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยผมก็เลยอยากจะลองทำดูบ้างนะครับผมแต่ผมก็เข้าใจนะว่าการลองทำครั้งแรกเนี่ยมันไม่ได้ว่าจะได้รายได้เลย แต่ก็อยากลองทำดูนะครับผมเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้เริ่มตอนนี้มันก็อาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้ไปถึงจุดนั้นนะครับผมแต่ถ้าคุณได้เริ่มบางครั้งมันอาจจะไม่ถึงจุดนั้นก็ตามที แต่คุณก็ได้เริ่มทำแล้วนะครับผมซึ่งในตัว YouTube เนี่ยนะครับหลักๆเท่าที่ผมศึกษามานะครับผมก็มีรายได้อยู่ สอง ส่วนนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของ YouTube ยอดวิวแล้วก็การโฆษณาต่างๆที่ขึ้นมาใน YouTube ระหว่างเราดู YouTube นะครับผมจะเป็นรายได้ที่เล็กๆน้อยๆนะครับผมในส่วนของรายได้ต่างๆ ถ้ายอดวิวคุณไม่เยอะมากพอหรือโฆษณาคุณไม่ขึ้นนะครับผมมันก็อาจจะได้รายได้นิดๆหน่อยๆหลักๆเนี่ยเท่าที่ผมเห็นในส่วนของยูทูบเบอร์ต่างๆ ดังๆต่างๆนะครับผมที่เขาได้รายได้เนี่ยนะครับผมเขาจะได้ในส่วนของอ่าสปอนเซอร์มากกว่านะครับผมในการสนับสนุนต่างๆ หรือว่าการ tie-in ต่างๆ ในแต่ละคลิปนะครับผมซึ่งทำไมถึงต้องเป็น สามสิบ วันใช่ไหมผมพอดีว่าผมได้ไปคุยกับพี่คนหนึงนะครับผมที่ทำงานเนี่ยนะครับผมแล้วเขาบอกว่าการที่เราจะทำ YouTube หรือว่าการที่เราจะลองไลฟ์ดูได้เนี่ยเราต้องลองทำคลิปนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยเขาใช้คำว่าอย่างน้อย สามสิบ คลิปนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าทุกวันเนี่ยต้องทำคลิปอย่างน้อย หนึ่ง คลิป เพื่อเหมือนแบบฝึกให้เราพูดกับกล้อง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่คุณดูใน YouTube เนี่ยมันอาจจะสนุกสนานมันอาจจะแบบว่าเฮ้ยคุณแบบดูสนุกสนานแต่จริงๆแล้วเนี่ยยูทูบเบอร์เนี่ยยืนพูดกับกล้องนะครับผมเขาต้องสมมุติว่าโอเค มีคนดูอยู่มีคนพูดคุยกับเราอยู่ เราก็สามารถที่จะพูดคุย interact กับเขาได้ เพื่อให้เรากล้าที่จะแสดงออกนะครับผมและกล้าพูดกล้าทำรายการมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วเขาการันตีว่า สามสิบ คลิปนะครับผมถ้าคุณทำสำเร็จเนี่ยคุณก็สามารถที่จะทำยูทูบเบอร์ต่อไปได้หรือว่าทำรายการต่อไปได้นะครับผมครับผมเบื้องต้นในส่วนของ อี พี ที่หนึ่งนะครับผมก็เป็นการแนะนำตัวเบื้องต้นคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมตามข้อมูลด้านล่างได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับ Challenge สามสิบ คลิป สามสิบ วันนะครับผมว่าผมจะทำอะไรต่อไปนะครับผมหรือว่าถ้าใครอยากจะให้ผมทำอะไรนะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับว่าอยากจะให้ผมทำอะไรคลิปอะไรต่างๆนะครับผมถ้าผมสามารถทำได้ผมจะทำแล้วกันนะครับยังไงก็ติดตามใน อี พี ถัดไปแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ